มีใครชักชวนแป๊ะโท่งมาทำมณีแดงครับ
ครับผมก็คนที่ชักชวนคนแรกก็คือท่านประธานยุพินภักดีสั่งแล้วก็เป็นคนอยู่นี่แหละ
อ๋อผมเองเหรอ
ครับผม
ผมจำไม่ได้เลยนะ โอ้
ครับ
โอเค แล้วพอมาทำมณีแดงเนี่ยติดใจอะไรบ้าง
ก็ติดใจในผลิตภัณฑ์ครับว่ามันใช้ดีจริงๆตัวนี่เนี่ยนี่เลย
ตัวไหนตัวไหน อ๋อ
สบู่มณีแดงครับผม
วันแรกกับวันนี้ต่างกันไหม
อุ้ยต่างกันเยอะครับท่านเพราะว่าตอนที่ท่านไปเจอผมครั้งแรกเห็นไหมครับมาแบบฟ้ามืดครึ้มมาเลย
ฟ้ามืดมาเลย
ฟ้ามืด
นึกว่าฝนตั้งเขา
ใช่เลยครับท่าน
โอ้
แต่พอมาใช้สบู่มณีแดงไปประมาณสัก2ก้อนเนาะ
อืม
ผิวพรรณของเราก็เริ่มเปลี่ยนใสขึ้นตามลำดับ
เริ่มมีแสงสว่างเกิดขึ้น
ใช่ครับผม
ไม่ได้เกี่ยวกับพระอาทิตย์นะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
อ๋อ แล้วพอมาทำมณีแดงแล้วพอใช้สบู่ดีแล้วเนี่ย อะไรที่แป๊ะโท่งคิดว่า มันใช่
สิ่งที่คิดว่าใช่ใช่ไหมครับผมหนึ่งผลิตภัณฑ์ ตอบโจทย์กับร่างกายของเรา
อืม
สองเราไปแนะนำใครใครๆก็เห็นผลลัพธ์ตรงนี้ด้วยว่ามันใช้ดีจริงขนาดผมยังเปลี่ยนแปลงตัวผมได้อะ แล้วทีเนี้ยยิ่งมีแบบฟอร์มแบบนี้เข้ามาด้วยแบบแชร์ลิงก์แล้วก็แบบฟอร์มอะไรประมาณนี้ครับท่าน
อืม
แนะนำคนออกไป จากเมื่อก่อนที่เราเคยแชร์เรื่องราว คนนู้นทะเลาะกันคนนี้ทะเลาะกันมันไม่มีรายได้แต่วันนี้พอมาแชร์ลิงก์สบู่มณีแดง
อืม
มันกลับมีรายได้เข้ามาหาเราด้วยมันตื่นเต้นครับท่าน
เห็นก็บอกว่าไม่ต้องขาย
ไม่ต้องขายครับ
แค่แชร์อย่างเดียวก็ได้ตังค์เหรอ
ถูกต้องแชร์ออกไปอย่างเดียวได้ตังค์
แชร์ไปทางไหนบ้างอ่ะ
ผมตอนนี้ผมเล่นทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น IG หรือจะเป็นทางเพจ TikTok Facebook ผมแชร์หมดทุกทางครับท่าน
อืมถ้าสมมุติว่าแชร์ไปหนึ่งก้อนนี้ได้เท่าไหร่
แชร์ออกไปหนึ่งก้อนมีคนมาสมัครต่อจากเราเราได้ค่าแรงหน้าชั้นที่หนึ่งนั่นคือ60 บาทครับท่าน
โอ้
ตำแหน่ง CM นะครับท่าน
ครับ
แต่ตอนนี้ผมปรับขึ้นไปอยู่ตำแหน่ง MD3 เพราะผมมองเห็นทางแล้ว
อ่า
ลงทุนครั้งใหญ่ไปเลยครับท่าน 3,800 ลงทุนเป็น
อ่าอืม
3,800 แต่ตอนนี้ผมมีรายได้มาหลักหมื่น
หลักหมื่นเลยเหรอ
ครับผมสุดยอดของแบบฟอร์มเลย
โอ้ แล้วลงทุน3,800เนี่ยได้สบู่กี่ก้อนอ่ะ
3,800 ผมได้สบู่มา20ก้อน
ถ้าเราลงทุน3,800เราไปชวนเพื่อนลงทุน3,800เราได้เท่าไหร่
อุ้ยได้มาแบบมหาศาลแบบ ผมไอเรื่องตัวเลขยังคิดไม่ค่อยทันได้
แต่ได้เยอะ
ได้เยอะครับท่าน
ได้เยอะใช่ไหม
ครับผม
อยากฝากพี่น้องทางบ้านดูว่าถ้าเขากำลังหาอาชีพอยู่เนี่ย ไปบอกเขายังไงบ้าง
ก็คือตอนนี้อยากจะบอกกับแฟนๆนะแฟนๆ FC ของผมก็แล้วแต่ คนไหนที่กำลังมองหารายได้กำลังมองหางานทำนี่เลยครับผมต้องแบบฟอร์ม MND มะนีแดงแค่แชร์ลิงก์ท่านก็ได้ตังค์แล้วไม่ต้องไปรอแบบรายสัปดาห์รายเดือนรายปีไม่ต้องอันนี้ตังเข้าปุ๊บเบิกถอนได้ปั๊บไม่เกิน3นาที10นาทีตังเข้าเบิกถอนใช้จ่ายได้